เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ สามสิบสี่ หน้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สามร้อยเจ็ดสิบแปด มูลสูตร ว่าด้วยกุศลมูลและอกุศลมูล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อกุศลมูล ในวงเล็บรากเหง้าของอกุศล สามนี้ สามคืออะไร คือโลภะ โทสะ โมหะ ภิกษุทั้งหลาย แม้นตัวโลภะ โทสะ โมหะเองก็เป็นอกุศล แม้นกรรมที่บุคคลผู้เกิดโลภะ โทสะ โมหะแล้วสร้างขึ้นด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ก็เป็นอกุศล บุคคลเกิดโลภะ โทสะ โมหะแล้ว อันโลภะ โทสะ โมหะ ครอบงำแล้ว มีจิตอันโลภะ โทสะ โมหะ จับเสียรอบแล้ว หาเรื่องก่อทุกข์อันใดให้ผู้อื่น โดยฆ่าเสียบ้าง จองจำเสียบ้าง ทำให้เสียทรัพย์บ้าง ตำหนิโทษบ้าง ขับไล่บ้าง ด้วยถือว่า ข้าพเจ้าเป็นคนมีกำลังอำนาจบ้าง ข้าพเจ้าอยู่ในพรรคพวกบ้าง แม้นอันนั้นก็เป็นอกุศลธรรมทั้งหลาย อันเป็นบาปอกุศลมิใช่น้อย ซึ่งเกิดเพราะโลภะ โทสะ โมหะ มีโลภะ โทสะ โมหะ เป็นต้นเหตุ เป็นแดนเกิด เป็นปัจจัย เหล่านี้ย่อมเกิดพร้อมด้วยประการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเช่นนี้นี่เรียกว่า อากาละวาที ในวงเล็บ พูดในเวลาไม่ควร หรือไม่พูดในเวลาที่ควรบ้าง อภูตวาที ในวงเล็บ พูดสิ่งที่ไม่จริง หรือไม่พูดสิ่งที่จริงบ้าง อนัตถวาที พูดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ หรือไม่พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์บ้าง อธรรมวาที ในวงเล็บ พูดสิ่งที่ไม่เป็นธรรม หรือไม่พูดสิ่งที่เป็นธรรมบ้าง อวินัยวาที ในวงเล็บ พูดสิ่งที่ไม่เป็นวินัย หรือไม่พูดสิ่งที่เป็นวินัยบ้าง เพราะเหตุอะไร บุคคลเช่นนี้จึงเรียกว่า อากาละวาทีบ้าง อภูตวาทีบ้าง อนัตถวาทีบ้าง อธรรมวาทีบ้าง อวินัยวาทีบ้าง เพราะว่า บุคคลนี้หาเรื่องก่อทุกข์ให้ผู้อื่น โดยฆ่าเสียบ้าง จองจำเสียบ้าง ทำให้เสียทรัพย์บ้าง ตำหนิโทษบ้าง ขับไล่บ้างด้วยถือว่าข้าพเจ้าเป็นคนมีกำลังอำนาจบ้าง ข้าพเจ้าอยู่ในพรรคพวกบ้าง แต่เมื่อผู้อื่นว่าโดยความจริงก็ปัดเสียไม่ยอมรับเมื่อเขาว่าโดยความไม่จริงก็ไม่เพียรที่จะแก้ความไม่จริงนั้นว่าสิ่งนี้ไม่จริงสิ่งนั้นไม่เป็นด้วยเหตุนี้เหตุนี้ เพราะฉะนั้นบุคคลเช่นนี้จึงเรียกว่า อากาละวาทีบ้างอภูตวาทีบ้าง อนัตถวาทีบ้าง อธรรมวาทีบ้างอวินัยวาทีบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเช่นนี้อันอกุศลบาปธรรมที่เกิดเพราะโลภะโทสะโมหะ ครอบงำแล้วมีจิตอันอกุศลบาปธรรมเหล่านั้นจับเสียรอบแล้วในปัจจุบันนี้ย่อมอยู่เป็นทุกข์ประกอบไปด้วยความคับแค้นเร่าร้อนเพราะกายแตกไป ทุกขติเป็นหวังได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นรังหรือต้นตะแบกหรือต้นตะคร้อก็ตาม ถูกเถาย่านทรายสามเถาขึ้นปกคลุมรึงรัดแล้วย่อมถึงความไม่เจริญย่อมถึงความพินาศ ย่อมถึงความไม่เจริญทั้งความพินาศฉันใดบุคคลเช่นนี้ก็ฉันนั้นนั่นแลอันอกุศลบาปธรรมที่เกิดเพราะโลภะ โทสะโมหะครอบงำแล้วมีจิตอันอกุศลบาปธรรมเหล่านั้นจับเสียรอบแล้วในปัจจุบันนี้ย่อมอยู่เป็นทุกข์ประกอบไปด้วยความคับแค้นเร่าร้อนเพราะกายแตกไปทุกขติเป็นหวังได้ นี้แหลภิกษุทั้งหลาย อกุศลมูลสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกุศลมูลสามในวงเล็บรากเหง้าของกุศลสามนี้สามคืออะไรคืออโลภะอโทสะอโมหะ ภิกษุทั้งหลายแม้นตัวอโลภะอโทสะอโมหะเองก็เป็นกุศล แม้นกรรมที่บุคคลผู้ไม่เกิดโลภะโทสะโมหะ ทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็เป็นกุศล บุคคลผู้ไม่เกิดโลภะโทสะโมหะ อโลภะโทสะโมหะ ไม่ครอบงำแล้วมีจิตอโลภะโทสะโมหะ ไม่จับรอบแล้ว ไม่หาเรื่องก่อทุกข์อันใดให้ผู้อื่น โดยฆ่าเสียบ้าง จองจำเสียบ้าง ทำให้เสียทรัพย์บ้าง ตำหนิโทษบ้าง ขับไล่บ้างด้วยถือว่า ข้าพเจ้าเป็นคนมีกำลังอำนาจบ้าง ข้าพเจ้าอยู่ในพรรคพวกบ้าง แม้นอันนั้นก็เป็นกุศล ธรรมทั้งหลายอันเป็นกุศลมิใช่น้อยซึ่งเกิดเพราะอโลภะอโทสะอโมหะ มีอโลภะอโทสะอโมหะเป็นต้นเหตุเป็นแดนเกิดเป็นปัจจัยเหล่านี้ ย่อมเกิดพร้อมด้วยประการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเช่นนี้นี่เรียกว่า กาละวาทีในวงเล็บพูดในเวลาที่ควรบ้าง ภูตวาทีในวงเล็บพูดสิ่งที่จริงบ้าง อัตถวาทีในวงเล็บพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์บ้าง ธรรมวาทีในวงเล็บพูดสิ่งที่เป็นธรรมบ้าง วินัยวาทีในวงเล็บพูดสิ่งที่เป็นวินัยบ้างเพราะเหตุอะไร บุคคลเช่นนี้จึงเรียกว่ากาละวาทีบ้าง ภูตวาทีบ้าง อัตถวาทีบ้าง ธรรมวาทีบ้าง วินัยวาทีบ้าง เพราะว่าบุคคลนี้ไม่หาเรื่องก่อทุกข์ให้ผู้อื่น โดยฆ่าเสียบ้าง จองจำเสียบ้าง ทำให้เสียทรัพย์บ้าง ตำหนิโทษบ้าง ขับไล่บ้างด้วยถือว่าข้าพเจ้าเป็นคนมีกำลังอำนาจบ้าง ข้าพเจ้าอยู่ในพรรคพวกบ้าง เมื่อผู้อื่นว่าโดยความจริงก็ยอมรับไม่ปัดเสีย เมื่อเขาว่าโดยความไม่จริงก็เพียรแก้ความไม่จริงนั้นว่าสิ่งนี้ไม่จริงสิ่งนั้นไม่เป็นด้วยเหตุนี้เหตุนี้เพราะฉะนั้นบุคคลเช่นนี้จึงเรียกว่ากาละวาทีบ้างภูตวาทีบ้าง อัตถวาทีบ้างธรรมวาทีบ้าง วินัยวาทีบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อกุศลบาปธรรมทั้งหลายที่เกิดเพราะโลภะโทสะโมหะ ของบุคคลเช่นนี้ อันเขาละเสียแล้วมีมูลอันขาดแล้ว ทำให้เหมือนตอตาลแล้ว ทำให้ไม่มีในภายหลังแล้ว มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา บุคคลเช่นนี้ย่อมอยู่เป็นสุขไม่มีความคับแค้นเร่าร้อนในปัจจุบันนี้ ย่อมปรินิพพานในปัจจุบันนี้แหละ เปรียบเหมือนต้นรังหรือต้นตะแบก หรือต้นตะคร้อก็ตาม ถูกเถาย่านทรายสามเถาขึ้นปกคลุมรึงรัดแล้ว มีบุรุษผู้หนึ่งถือจอบเสียมและตะกร้ามา ตัดโคนเถาย่านทรายแล้วขุดคุ้ยเอารากขึ้น ที่สุดแม้นเท่าก้านแฝกในวงเล็บ ก็ไม่ให้เหลือ แล้วสับผ่าให้เป็นชิ้นละเอียด ผึ่งแดดและลมจนแห้ง แล้วเผาด้วยไฟจนเป็นผุยผง แล้วโปรยเสียในลมแรง หรือสาดเสียในกระแสอันเชี่ยวในแม่น้ำ เมื่อเช่นนี้ เถาย่านทรายนั้นก็เป็นอันรากขาดแล้ว ถูกทำให้เหมือนตอตาลแล้ว ถูกทำให้ไม่มีในภายหลังแล้ว มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดาฉันใด ฉันเดียวกันนั่นแล ภิกษุทั้งหลาย อกุศลบาปธรรมที่เกิดเพราะโลภะ โทสะ โมหะ ของบุคคลเช่นนี้ อันเขาละเสียแล้ว มีมูลอันขาดแล้ว ทำให้เหมือนตอตาลแล้ว ทำให้ไม่มีในภายหลังแล้ว มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา บุคคลเช่นนี้ ย่อมอยู่เป็นสุข ไม่มีความคับแค้น เร่าร้อนในปัจจุบันนี้ ย่อมปรินิพพานในปัจจุบันนี้แหละ นี้แหละภิกษุทั้งหลาย กุศลมูลสาม จบ มูลสูตรที่เก้า